สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านครับวันนี้ อยู่กับช่องเบิดเวี้ยก สตูดิโอ ครับวันนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเช็คระบบ วันนี้สิ พาพี่น้องมาเป่าเครื่องครับวันนี้ว่างครับเป่าเครื่อง เป่า power นะครับและก็ลองเสียงเบิ่งครับวันนี้เฮามีอยู่2สูตร ตู้มาใหม่เป็นของ MP แล้วก็ของเบาไก่ครับ18 นิ้วเหมือนกันนะครับแต่ไม่เหมือนกันครับรูปทรง ครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งบรรยากาศก่อนครับ เอามาดู power ก่อนครับก่อนเป่าครับ ตัวนี้เขาใส่ของ FA 5002 RMS ครับตัวนี้ เขาจะเป่าตัวนี้นะครับวันนี้ครับเดี๋ยวล่างเลยครับผม มาใหม่อีกหนึ่งแท่นครับ นี่ครับผมพลังมาอีกแล้วครับ First M Pro FB 9D ครับตัวนี้ 9D ตัวนี้ก็ได้มาใหม่ครับผมเดี๋ยวมาเจอคุมพลังอันนี้แล้วลองเบิ่งครับผมแต่ว่าเขาจิเป่านะครับ จะเป่าทั้งสองเครื่องเลยครับผม ได้มาแล้วครับ เป่าให้เบิ่งครับผม ก็เหมือนเดิมครับ คุมพลังเหมือนเดิมว่าสิเรียนใช้สดๆมื้อนี้จักได้เรียนบ่นี่ จานบ่อยู่แล้วนี่ ตัวนี้มาพร้อมแหลกเลยนะครับตัวนี้ 9D โอ้สายใหญ่ครับพี่น้องพี่สายเพิ่นใหญ่เดียว ด้านหลังครับ เดี๋ยวที่ ให้เบิ้งรูปร่าง ลักษณะตู้ครับผม เรามีอยู่2สูตรครับวันนี้ตู้ PM โอ้ย MP Audio ครับตัวนี้ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะครับแต่ว่าเว้า <laughs> นี่ครับเป็นของบริษัท MP Audio ครับ ตู้ตัวนี้จะอยู่ที่18นิ้วของดอก PR 1,200 วัตต์ครับ ความสูงก็ที่ตกอยู่ประมาณ50โอ้ย60กว่าบ่ครับ ความยาวนี่จะเป็น80ครับนี่ ก็เป็นด้านหลังครับ นี่ครับด้านหลัง อันนี้ตู้เบสของ12นิ้วเอ้ย18นิ้วของ MP Audio ครับ ด้านหลัง นี่ประมาณนี้ครับผมขอบเหล็ก นะครับ ความลึกของตู้ที่อยู่80นะครับ แล้วความสูงที่อยู่ประมาณจาก น่าจะ67บ่ แล้วก็ นี่ผมอยู่ประมาณ50 52 54แล้วครับนี่ ความกว้างของตู้ครับ แต่ว่าผิดกันนะครับมาดู ของเบ้าไก่ครับนี่พี่น้องเลื่อนกันบ่ครับพูน ตัวนี้สูงที่80ครับ80ด้านหน้านี่จะตกอยู่กว้างกว่ากันอยู่ครับ ตัวนี้กว้างกว่าครับ น่าจะตกอยู่60กว่าครับนี่ 1,200 วัตต์คือกันครับแม่เหล็ก2ก้อนกันครับเป็นดอก ID ครับตัวนี้6โอห์มตัวนี้ดอก8โอห์มครับ เดี๋ยวผมจะมาฟังน้ำเสียงกันครับ มันผิดกันบางไหนครับ นี่ครับลักษณะตู้ครับ เบิ่งใส่กันด้านหลังนะครับ นี่ อันนั้นของ MP เลื่อนกันครับปานอ้ายกับน้องครับนี่ลักษณะครับนี่ นี่ นี่นี่นี่ อันนี้ของไม้นะครับผม ของไม้ ตัวนี้เป็นดอก PR 1,200 วัตต์ตัวนี้เป็นดอกของ ID 1,200 วัตต์เหมือนกันครับ แต่ว่าอยู่ที่ตัวนี้อยู่ที่6โอห์มไอ้8โอห์มป่ะนี่ อันนี้6โอห์มครับ ดอก8โอห์มกับดอก6โอห์มครับ ฟังน้ำเสียงใส่กันว่ามันจะเป็นยังไงนะ เอาได้ฟังน้ำเสียงกันครับเดี๋ยวเรายังไปเบิ่งกันเดี๋ยวผมจีมั่งหรือออกเป้าเนาะเอาเดี๋ยวให้ทีมงาน ตัวนี้ MP ก่อนป่ะ เอา MP ก่อนนะ ฟังเสียงของ MP ก่อนครับ MP Audio ก่อน ว่าลูกมันจะเป็นยังไงนะครับ กรุณาใส่หูฟังนะครับพี่น้องครับ นี่ ฟังระยะไกลครับ ระยะไกลๆครับนี่ ตัวนี้เป็นตู้ MP นะครับ18 นิ้วเหมือนกันครับ ระยะใกล้ๆครับเดี๋ยวฟังระยะใกล้ๆ ระยะหน้าตู้ครับ ครับได้ฟังของ MP ไปแล้วครับผมบัดนี้เราจะมาฟังของตู้เบาไก่ครับตู้ตัวนี้ครับเอาหน้าตู้ก่อนครับ มาครับ หน้าตู้นะครับนี่ ฟังบอกเลยครับผม ระยะไกลครับระยะเดิมครับ อันนี้ก็1,200 วัตต์เหมือนกันครับผม ฟังน้ำเสียงครับ อันนี้ตู้ของเบาไก่นะครับ แหมครับฟังแล้ว คู่ขี้สูสีครับ พี่น้องใส่หูฟังนะครับผมเพื่อได้อรรถรสนะฮะ ตัวนี้จะได้ลูกเสียงแข็งนิดนึงครับผม นะครับ แต่ MP จะได้ลูก โอ้ยมักคนละแบบพี่น้องครับแล้วแต่พี่น้องมักครับ นี่คือน้ำเสียงของเพิ่นครับผม นี่ครับ คือเราใส่ power ตัวนี้ครับผม First Amp Pro นะครับ ตัวนี้เลยนะครับที่เรียนเมื่อกี้เนี่ยคือกันครับแต่ว่าน้ำเสียงพี่น้องว่าเป็นแบบไรครับคอมเมนต์มาได้ครับใน ช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอครับฝากพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านครับที่กดติดตามและก็ กดแชร์ไลค์กดแชร์นะครับ เอามาคอมเมนต์ได้ครับพี่น้องครับ ใครที่มีใจรักเครื่องเสียงครับผม เดี๋ยวผมจะเอาคลิปตัว ผมชิลื้อออกแล้วจิมาเป่าฝุ่นให้เบิ้งนะครับพี่น้องครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้คือได้ยินน้ำเสียงแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวครับพี่น้องเราไปแกะเป่าฝุ่นครับผมไปครับมันนี้ได้ เบิ้งสองคลิปเลยครับผม ครับตอนนี้เราจะเป่านะครับ First M Pro 9D ครับผม ทางบริษัทเพิ่นว่า เป่าได้เลยครับว่าซั่นบ่ต้องมาบริษัทว่าซั่นพี่โยว่า ขอบคุณหลายๆครับยังบ่ได้เสียค่าน้ำมันรถไป ครับ นี่ครับ 9D ครับตัวนี้ครับ 9D เดี๋ยวผมจะให้เบื้องข้างในครับผมแป๊บนึงครับ มาครับ มาชมด้านในครับผม โอ้เนี่ยฝาครับที่ฝุ่นหลายครับ นี่ครับลักษณะฝุ่นครับผม เดี๋ยววันนี้เขาเป่าครับเป่า2ตัวเลยครับเดี๋ยวไปต่อไปตัวนั้นครับผม FE ตัวนั้น5002ครับผมเอาตัวนี้ก่อนครับ 9D ครับ นี่ครับเบิ่งลักษณะฝุ่นครับผม โอ้ สังเอวเนี่ยเป่าด้วยสังเอวนั่น เป่าได้เลยเป่าได้เลย เอาออกก่อน นี่ครับ โอ้ฝุ่น ขอบคุณบริษัทครับ บ่ให้ไปหาครับผมจะเป็นยัง เอาเองเลยครับผม นี่ครับ 9D ครับตัวนี้ครับ นี่ครับ เป่าออกหมดเลยนะครับ ดูฝุ่นครับโอ้ยฝุ่นครับพี่น้องผม นี่ครับ มันเป่าไอ้นิดเลยครับผม นี่ครับ โอ้ครับผมฝุ่นดูนะครับ เยอะเลยครับ เดี๋ยวช่างคนเป่าครับผมเดี๋ยวประกอบครับ ครับ
67คือกัน
มาเป่าตัวที่2ครับผมเป็น DXB 5002 RBS มาเบิ่งคุณสมบัติครับผ่านใช้งานมา1 ปีกว่าครับ ไม่มึงบัดนี้ โอ้สุดยอดครับฝุ่นครับผม สุดยอดมากเลย โอ้ฝุ่นเอาช่างแอร์เป่าด้วย เอาตัวนี้เป่าก่อนยังไงนี่ เป่าดูโอ้ ดูฝุ่นครับ ระยะใช้งานปีกว่าๆครับผมนี่1 ปีนะครับนี่เต็มเลยครับปีหนึ่งนี่
ขนาดเป้าน้ำเด่น
ป๊อดเถอะ
ขนาดเป้าหน้าเด่น
ถือว่า ได้การนี้ครับทนอยู่ครับ ไอ้ช่างแอร์เป่ากันครับผม เดี๋ยวจะมาลองอีกทีนึงนะครับผม ตัวนี้ FA 5002 RMS นะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป่าแล้วครับเกาดีเป่าไปแล้วครับผม โอ้ ครับก็ สองตัวก็เรียบร้อยนะครับทำการเป่านะครับ เป่าเพื่อนะครับฝุ่นออกครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ทั้ง 9D แล้วก็5002 RMS ครับผม เดี๋ยวนี้มาเป่าอีกตัวหนึงครับผม นี่ครับเหล็กเฮาครับเดี๋ยว ต่อไปจะใส่ power ใส่ power อย่างเดียวครับ น่าจะเป็น4ตัวในแหลกนี้นะครับ ชุดเครื่องปรุงกระเทียมไปใบแหลกน้อยนะครับผม อีกตัวนี้ก็มาเป่าของไมโครเทคครับผม มาดูของหม้อแปลงครับไมโครเทคตัวนี้ มันขี้ฝุ่นหลายป่ะครับตัวนี้ นี่ครับโฉมร่างของไมโครเทคครับผม ซีเซนครับ ซีเนนน่าจะเป็นนี่ครับพัดลมนี่ก็จะมีอยู่4ตัว1 2 3 4ถ้าจะเป็น channel ละตัวนะครับพัดลมนี่มันจะเป็นแยกออกแบบนี้ครับผม แยกแบบนี้นะครับ channel มันนะครับ
ดูดเป้าใช่ไหม
นี่มันจะมาแบบนี้ครับผมนี่ channel 1 channel 2 channel 3 channel 4ครับ ขี้ฝุ่นไหลครับ ตัวนี้ แห้งอยู่ครับผม เดี๋ยวเป่าฝุ่นครับผมบัดนี้ ตัวนี้เป่าไมโครเทคครับผม สี่ channel ครับ ระบบวงจรข้างในครับผม อายุงานกับประมาณ2 ปีครับตัวนี้ บ่ได้เป่าจักเทื่อครับ2 ปี สี่ channel ตัวนี้2 ปีครับเป็นไมโครเทค M4T ครับ ทีมงานเราใส่สับครับเสียงกลางครับผม channel ละ2 ใบครับ ครับหลัง เราเป่าเรียบร้อยแล้วประกอบเสร็จนะครับ เรายัดเข้า3 ตัวเลยครับ เดี๋ยวจะไว้สำรองตัวนี้ครับผมสำรองเปลี่ยน2 ตัวครับ channel 4 channel อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมครับผม เต็มยัดครับพี่น้องครับ
ได้
กลับมาฟังน้ำเสียงครับหลังจากเรา ปัดฝุ่นเรียบร้อยครับผม
สุดท้ายได้แค่น้ำตา เบิดค่าบ่สมกับอยู่ใจไว้
หน้าตู้ครับ
คุณแผนมือนี้บอกกล้าหักไผ ให้เราลงคอล้างใจสิลืมได้ บ่ ให้เราลงคอล้างใจสิลืมได้ บ่
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอครับ โอกาสหน้าพบพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องมา ชมระบบ เสียงไมค์ครับคุมพลังเพิ่มเขาอีกครับผม ทีมงานพีรพัฒน์ซาวนะครับ โอกาสหน้าครับพบกันใหม่ครับฝากคอมเมนต์อะไรใต้คอมเมนต์เลยครับผม ลาพี่น้องไปแล้วครับขอบคุณมากครับ